ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
ฟังความข้าให้ดี มีเสียสตรีมาให้สู้กับข้าข้าไม่สู้ แต่องค์หญิงทั้ง หลายๆคนนั้น ไปตามเสด็จพ่อมาข้าเผลอมือต่อยเสด็จพ่อของเขาไปตอนนี้เพื่อนๆเราโดนจับแล้ว
ทุกคนโดนจับใจเย็นนะเพื่อนนะที่เมืองสินศิลาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น
ถูกต้องแล้ว
ข้าจะไปช่วยคนเดียวเพื่อนวางใจได้
แล้วข้าล่ะเพื่อน ให้ข้ารออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวข้าจะเรียกเจ้า คอยดูแล้วกัน พอข้าช่วยทุกคนได้เสร็จแล้ว ข้า
ทำยังไงดีเพื่อน
ต้องหาทาง ช่วยทุกคนออกมาแล้วก็หาทางช่วยเจ้าไปกับพวกเราด้วยกัน
ข้าจะรอท่านอยู่ตรงนี้
โอเค
รีบไปช่วยเพื่อนเลย
ได้
ข้าจะรอเจ้านะระวังตัวด้วยเพื่อน
ฉันกลุ้มใจเหลือเกิน
ทำไมเพคะเสด็จพี่
แสงจันทร์
องค์หญิง
เวลาเนี้ย พี่กลุ้มใจและปวดหัวเครียดเรื่องราชบิดา ลองรับหน้าที่แทนพี่ที
องค์หญิงทรงพระ
คอยต้อนรับทหารแล้วกัน
เครียดเหรอเพคะ
นะ
ไม่เป็นไรเพคะถ้างั้นเสด็จพี่พักผ่อนอยู่เฉยๆเดี๋ยวหม่อมฉันสู้เองนะเพคะ
ขอบใจจ้ะน้องพี่ปวดหัวมากเลยอ่ะ ดูเป็นอะไร
ขอเดชะเจ้าค่ะ ก้าหม่อมฉัน เห็นป้ายหมายประกาศว่าวันนี้จะมีการประลองฝีมือจึงอยากมาร่วมประลองฝีมือด้วยพระเจ้าค่ะ
องค์หญิงเพคะทหารมาแล้วเพคะเงยหน้าขึ้นได้เลย
ถ้าอย่างนั้น เราขอให้ท่านเงยหน้าขึ้นจะได้ไหม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
บุญมั่น บุญมั่น บุญมั่นมาองค์หญิงเพคะสู้เลยสู้เลยสู้เลย
หยุด
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันสู้เลยนะเพคะ
ก่อนแสงจันทร์เดี๋ยว พอดีพี่หายพอดีเลย
อ้าว
พี่หายปวดหัว
องค์หญิง
ไม่รู้สิอยู่ๆก็หายปุ๊บเลย
ท่านพี่เพคะหม่อมฉันรู้ว่าท่านพี่ไม่ไหวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งนี้พี่ขอประลองเอง ไม่เป็นไร พี่สู้ไหว
ท่านพี่หม่อมฉันเองดีกว่า
โอ้ ยไม่เป็นไรน้องนั่งเฉยๆหายแล้วหายพอดีเลยมาบุญมั่น
ระวังเป็นลมนะเพคะ
โอ้ยที่แข็งแรงหายพอดีเลยมาเรามาสู้กันก็อยากเป็นทหารไม่ใช่หรอ
แพ้เขานะ
อยากเป็นทหารไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
จะเป็นเปล่า
สู้กับองค์หญิงเราเลย
เป็นไหม
สู้ สู้พระเจ้าค่ะ
ถ้าชนะอย่าลืมล่ะ มาสู้กับฉัน
หญิงระวังเป็นลมนะเพคะ
บุญมา อย่าชนะท่านพี่นะ อย่าชนะเดี๋ยวสู้กับเรานะ
คุณมั่นณ บัดนี้
เปล่าจ้ะ
ข้าพเจ้าแพ้แล้ว แสงจันทร์ฟังพี่ให้ดีนะ อีก3 วันจะประโลมพิธี พี่กับบุญมั่นจะอภิเษกสมรสกัน
ที่เราปลอมเนี่ยเขาเรียกพระปลอม เราปลอมตัวเป็นพระเพื่อเข้าไปช่วยเหลือบุญมั่น มึงบวชยังไงของมึงอะเหรอ เอาเนี่ยเอาเรื่องเอาราวก่อน ไม่รู้จะเอายังไงกัน บ้าบอคอปกจริงๆนี่สาเหตุมันเกิดจาก ไอ้โมกผาไป ชกเจ้าตาย เฮียแดกเหล้าเมาก็จะเหม็นหึ่มเลยเนี่ย
หยิบไม้ดิ หยิบไม้ อ้าวแล้วปลอมตัวเข้าไปเป็นไปฉันหอเนี่ย
คือว่าบุญมั่นเนี่ยถูกบังคับให้แต่งงานกับองค์หญิงแสงสีโดยไม่ได้รักกันเขารักกับแสงจันทร์และก็ไอ้โบกผามเนี่ยมันเสือกไปชกพระบิดาเขาตายถูกจับไว้ในเมืองเราก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนเราแม้แต่ม้าก็ช่วยไม่ได้เราเป็นพระปลอมเข้าไป
โอ้ยเป็นพระปลอมสูตรเป็นเปล่า
โอ้ย เรานิมนต์หลวงพ่อม้วนไปด้วย
ไปวัดไหนวะ
หลวงพ่อม้วนเทปเนี่ยเอาซาวเบ้าเปิดแล้วก็เปิดม้วนเอาสิ
ไป
ไปนี่พระจะไปต้องมีเพลงนะ
เพลงอะไร
ทุกกะตึงทุกกะตังทุกกะทานโน ทุกไม่มีทุกสตังทุกจนหัวโตอันน้อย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